รอหันกับคุดเอา
โอ้เจ็ดถ้ามันเจ็ดได้สู้เจ็ดรถ
มันสิไปส้น
บ่โซนใบมันสิยื่นออกไปเด้ ใบมันสิยื่นล้อมันอยู่ไหนทุกมันล้ออยู่นี่ใบมันสิออกไปพุ่นเด้
ครับ นั่นใบผัก
พอดีเอาดินไปไว้หั่นนั่นเอาไปกองไว้หั่นนั่นเป็นเป็นลายทางนั่นเลย อันตัวนั้น พอ ค่าได้รถไปรับนี่แล่นออก รถแห่เหรอวะ งานบวชจังหน่อยอุปสรรคอยู่นี่บวชได้
ว่าเป็นจะไปจอดอยู่ทางตัว
เป็นเรื่องของเพิ่น
<laughs> ลูกไปจอดอยู่บนดอกกันเยอะ
แล้วแล้วแต่ท่านเด้อว่าติ
<laughs> เมามาเดี๋ยวรถไหลรถไหลโอ้ย เห็ดประทางขึ้นเนี่ยยงบอกงามเอง
ตัวทางถึง
เออทางตั้งเกตบอกโอ้เหมาะเลย
เหมาะเลย
เออผม อัน บาดผ่าไปโอ้ย
ตัวใดล่ะ
เห็ดบันไดลงไป
เฮ็ดบันไดลงพูน
ตัวโค้งบ่
ครับ
เป็นประตูโค้ง
เห็ดบันไดลงไปแล้วนะเอาหนาก้อลงไปหันนั่น
หน้าก้อลงไปหุ่นเลย
บาดยางขึ้นมาเอ้ยไม่ได้ว่า
พุ่นเด้สร้าง
เออยางหนาไปยาง
สร้างปั้นหน้าอยู่พุ่น
ปั่นไว้